ผมนักมวยไทยคนแรกที่ได้ค่าตัวสิบล้านถูกต้องไหมครับ ทุกคนรู้ข้อนี้ไหมครับอ่าผมได้รับค่าตัวสิบล้านเพราะว่าค่านิยมผมทั่วโลก มันดีมากใช่ไหมอ่าไฟละสิบล้านใช่ไหมทุกคนรับรู้เหมือนผมใช่ป่ะทุกคนก็ต้องรู้ว่าอ่า ค่าตัวรถถัง ก็ต้องสิบล้านทุกไฟใช่ไหมครับเพราะว่า ในทุกคนที่ได้รับสื่อต่างๆ เอาแค่นั้นพอผมแค่พูดแค่นั้นพอ ผมไม่ได้ซีเรียสเลยครับทุกคน แต่ผมแค่อยากชกแต่บางสิ่งบางอย่าง มันต้องสมดุลกัน มันต้องแฟร์ต่อกัน ผมจะบอกให้ทุกคนรู้ไว้ว่า สิ่งที่ผมเป็นอ่ะ ผมเป็นคนที่ หนึ่ง ไม่ชอบคนเอาเปรียบและผมจะไม่เอาเปรียบใคร สอง คำพูด กับสิ่งที่ทำ มันต้องเหมือนกัน สาม การที่เราร่วมงานกันเราต้องจริงใจต่อกันคือรถถังได้ค่าตัวสิบล้าน คนแรกในประเทศไทยเพราะว่าค่านิยมทั่วโลกค่านิยมทั่วโลก รถถังดีมากรถถังถึงได้สิบล้าน ทุกคนได้ยินหมด แต่พอ หลังจากนั้น อ่าอย่างคอมเมนต์ที่ว่าไม่สิบล้านทุกไฟอยู่อยู่ที่รายการและคู่ชก เอ่อถ้าจะพูดคำนี้ก็ได้ครับแต่ต้องพูดตั้งแต่แรกต้องชี้แจงตั้งแต่แรก ผมเป็นคนซื่อตรงครับ พูดสิ่งไหนต้องทำให้ได้สิ่งนั้น ไม่ได้ซีเรียสหรอกครับถ้าให้ผมน้อย แต่ให้ตั้งแต่แรกมาและพูดคำไหนผมเป็นคนที่ยึดหลักคำพูด การที่เราจะจริงใจต่อกันอ่ะพูดมันต้องตรงต่อกันถูกต้องไหมครับ คือแบบถ้าคำพูดใดนั้นปั๊บ แต่พอพอพูดออกไปแล้ว แต่ข้างหลังอีกแบบหนึ่ง มันไม่ใช่แล้วแต่รายการแล้วแต่ผมถามว่า ผมเป็นผมอะ การที่จะจัดผมอะ มันต้องขึ้นอยู่ที่กับผู้ชกหรือว่าขึ้นอยู่กับผม ผมโคตรอยากชกทุกเดือนเลยครับ แต่ไม่มี โหอยากชกทุกไฟต์อะ อยากชกตลอด ผมถึงบอกว่าในวันที่ทุกคนรู้เหมือนผมอะ ในการที่ ได้รับข่าวว่ารถถังเป็นคนไทยคนแรกที่ได้ค่าตัวสิบล้าน แบบได้ยินเหมือนกันแค่เนี้ย ไม่มีเลยว่า อยู่ที่คู่ชกนะ อยู่ที่นู่นนะ อยู่ที่นี่นะ ไม่ใช่ มันไม่รู้ดิ ผมไม่ได้มาพูดอะไรหรอก ที่แต่ผมแค่มาตอบคอมเมนต์ว่า ผมอะ เป็นคนตรงๆ ผมมาชี้แจง ไอ้ตรงเนี้ยคือ ผมไม่ได้ว่าที่มีปัญหามีเพราะเพราะเรื่องตัวไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอ้นี่คือประเด็นเสริม เรื่องเรื่องหนัก มันมีมากกว่านั้น ผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องค่าตัวเลย ขนาดเซ็นไฟพี่โออ่ะ ผม ได้ไม่เท่าไหร่นะครับ ผมยังยังยังลงทุนตัวเองไปชกเลย แต่มันแค่ป่วย อย่าเพิ่งตีความเยอะ ผมไม่ได้มาพูดบอกว่า ประเด็นเรื่องค่าตัวใดๆ ผมแค่มาอธิบายว่าในสิ่งแบบนี้แบบนี้แบบนี้หนึ่งสองสามมันเป็นแบบนี้ ผมไม่ได้ทะเลาะกันเรื่องค่าตัวเลย บอสเขาให้ไฟทาเครุให้สิบเจ็ดล้านเขาก็ให้ ผมไม่ได้มาทะเลาะใดๆเลย และแค่มาชี้แจงว่า สิ่งที่ผมโพสต์บางทีมันไม่ใช่รูปแบบมวย แต่ผมไม่มีรูป ผมก็เลยเอาใส่รูปมวยเข้าไป แต่เชื่อนะครับ อยากให้พี่พีเอฟซีเชื่อผม สิ่งที่ผมเป็นอยู่อ่ะ ผมรู้ตัวเองดี ว่าผมคือนักมวย ผมอยากชกมวย อยากให้รู้แค่นี้แหละ ผมอยากชกมวยทุกเดือนด้วยซ้ำ